สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ พวกผม Chaly26 วันนี้เราจะมาเล่น Arena Breakout ในโหมดปิดกั้นในแผนที่ช่องเขานะครับ ด้วยปืน AUG ช่วงนี้ที่เล่นเนี่ยเป็นช่วงที่มันแจกปืน AUG กันนะทุกคน เยอะมากเลย เราเกิดทางฝั่งนี้นะ เราก็เติมยาเติมอะไรเรียบร้อย แล้วเราจะไปตลบหลังของไอ้พวกที่เกิดทางฝั่งเรดาร์นะทุกคน เอ้ยใช่เรดาร์หรอคือสถานีวิทยุนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยว มาถึงตรงนี้เนี่ยเราต้องใจเย็นหน่อยนะ เพราะว่า เขาเนี่ยอาจจะเล่น sniper แล้วก็คอยดักซุ่มอยู่ตรงนั้นได้ ค่อยๆรีบไปครับ ไม่ต้อง รีบมาก เมื่อกี้นี่ผมได้ยินใคร เดิน นะเมื่อกี้ ใจเย็นนะทุกคน เขาอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ นั่นสัญลักษณ์ขึ้นมานั่น อุ้ยมันไม่เห็นเรา เหมือนเขาจะฟาร์ม airdrop ไหมอ่ะ มันก็ต้องหยิบระเบิดมายัดซะหน่อยละ ก่อนที่เราจะเข้าชาร์จนะทุกคน <laughs> ไป มึงตาย นั่นไงนอน สวย เช็คก่อนทุกคนเผื่อเพื่อนเขาอยู่แถวนี้นะ อันนั้นบอทนะโอ้โห โอเค แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราเช็คแล้วเก็บของดีกว่า โอ้โหฟอร์ ติดคนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยยิงได้เหรอ เฮ้ยเหมือนเขาจะเป็นพวกกีกี้นะทุกคนแต่ว่าเตรียมแม็กมา2แม็กแม็กใหญ่ด้วยนะ อ้าวโอ้โหผู้เล่นใหม่แล้วแหละ ดูจากกระสุนดิทุกคน <laughs> บ้าบอจริง ใน RV นี่กำลังเหลือดเลยเมื่อกี้ ย่องก่อนทุกคน เรามั่นใจนะว่ามีคนอยู่ข้างใน ต้องย่องมาตั้งแต่ ลงรถเลยไม่ใช่ตั้งแต่รถคันที่จอดอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ ใจเย็นใจเย็น อ๋อ โอเค ไม่ต้องรีบนะทุกคน ถ้าเราย่องอยู่อย่างนี้เขา โอกาสที่จะได้ยินเสียงเรามันค่อนข้างที่จะน้อยนะนอกจากว่าเขาจะใส่หูฟัง G2 หรือเราเดินเหยียบบนหญ้าอย่างเงี้ย ดูจากสัญลักษณ์นั้นน่าจะมี2คน เอ้า ไม่โดน เดี๋ยว นี่เพื่อนเข้ามาใกล้แล้ว เก็บเพื่อนก่อนนะ โอเคโดนหัว ซ้ำระเบิดไป ลูกระเบิดวิ่ง เนี่ย เดี๋ยวต้องเคลียร์ของก่อนไม่ใช่ รีก่อนทุกคนเติมกระสุน โอ้ดีนะเก็บไปแล้วคนหนึ่ง ใจเย็นใจเย็น หวังว่าคงไม่มีใครมา ตุยหลังเราแล้วกัน <laughs> เอาละ เจอหน่อยดิไอ้หนูโดนระเบิดอีกแล้ว เอาไป แข่งกันโยนข้ามฝั่งนี่แหละ ไปหนึ่งลูก เฮ้ยฝั่งขวาเข้ามา นี่ ไปไป นี่ โอ้ สงสัยน่าจะไม่โดนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราก็ ปาไปอีก ใจเย็นนะ ถ้าเรารีบเนี่ยเราอาจจะตายได้ง่ายๆเลยนะทุกคน เขานิ่งมากเลยนะตอนนี้ โอเคเราข้ามไปดีกว่า อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ผมชอบมากเลย AUG เนี่ย ไม่ต้องแต่งเลย ปืนแม่งมาดีอยู่แล้ว สโคปก็ดีเลย อยู่ไหนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มลูกงาม ไม่โผล่แฮะ นิ่งเงียบเลย สงสัยกลัวเราจัดนะคน เฮ้ย ก็จะกลัวเกิน เดี๋ยวเราเปลี่ยนฝั่งก่อน บุกจากฝั่งนี้น่าจะดีกว่า <coughs> กินยาเรียบร้อย แล้วก็ต้องระวังฝั่งนี้ด้วยนะ เดี๋ยวก็มีคนมาแน่นอน ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเช็คนะทุกคน เกมนี้ห้ามรีบนะ ยิ่งเราใจเย็นมากเท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบ <coughs> เอาละ เช็คดีๆ บนรถก็ไม่มีนะ ว่าเขาน่าจะอยู่หลังเต็นท์นะ ไม่โผล่จริงว่ะ ไอ้หมอนี่ นี่เราเล่นเสียงมากเลยนะ เราไป เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ก่อนทุกคน เข้ามาเซ่ เข้ามาเซ่ วิ่งมาเลย มาละ มาละ มาจริง อุ้ย ปืนดีด ปืนดีด เฮ้ย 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 มันสู้ มันสู้ นี่ เรียบร้อย ล้ม โอเค ไอตัวนี้จะชาร์จเรา ไอตัวนี้จะชาร์จเรา เล็งรอเลย นี่ วางเป้าไปรอเลย ไม่ต้องห่วง สวยครับ จังหวะนี้ เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวรีก่อนทุกคน เติมแม็ก เติมอะไรเรียบร้อย เกือบแล้วนะ เห็นไหมเมื่อกี้เราต้องใจเย็นนะ ถ้าเกิดฝั่งไหนมาก่อนเนี่ย เราต้องรีบไปตั้งรับฝั่งนั้นก่อนนะ แต่ไอ้นี่มันอาศัยว่าเราบวกอยู่ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของเลยดีกว่า คนนี้เขาเล่นเซต 4 นะ ทีมฟอร์ เฮ้ย ผมฟังดี G2 เดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีอะไรนะ ผมก็จะเก็บของนะทุกคนช่วงนี้ ลุย หลังจากเช็คแล้วเราก็มาดูศพนี้กันนะทุกคน โอ้โห โอ้โห อัพ สองกระบอก โอ้โห แต่ว่า แต่งดี ตรงนี้ มีสโคปมีอะไรแต่งดีอยู่ ได้อยู่ทุกคน เก็บของต่อ ลุย โอเค เราก็ได้ของมาพอสมควรแล้วนะ ผมก็เก็บปืนได้ประมาณนี้ เพราะว่าผมเก็บไม่ค่อยเก่งอะ ใครมีเทคนิคการเก็บดีๆเนี่ย ช่วยพิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับ จริงๆ ไม่รู้อะไร ติดลนติดอะไรเงี้ย กลัวว่าถ้าเกิดเก็บอยู่อย่างเงี้ย คนจะมาสอยหัวเราได้ทุกคน เล่นไม่ประมาทดีกว่า เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็ออกเลย ออกได้เชือกนะ เวลา 20 วินี่มันช่างนานจริงๆ โอเค มาดูกันของจะออกเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ 400,000 ได้อยู่นะทุกคน ก็ได้อักเต็มเป้เลยนะทุกคน <laughs> คนนี้ชอบเล่นอักกันจริงๆช่วงนี้ ด้วยที่ว่ามันเป็นปืนที่แจกฟรีด้วย แล้วก็เก็บไป 4 ตัวนะ อิ่มๆเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่เกมหน้าครับ สวัสดีครับ